พี่น้องเอฟซีของแม่กุ้ง โอ้ย มันอดใจฮอดมื้ออื่นบ่ได้อะพี่น้อง ต้มข้าวต้มกินแลงนี่แล้วล่ะพี่น้องนี่ ไอเดียนำไหมพี่น้อง ข้าวต้มใส่ใบ ใส่ดอกอัญชันเลยพี่น้อง จ้ะ ใส่ใบเตยนำ โอ้ นี่ด้วย นี่ด้วย อุ้ย เสียงดัง อันนี้หมูหยองพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้หมูแผ่น หมูหวาน เจี๊ยะกับข้าวต้มพี่น้อง นี่กินกับข้าวต้มพี่น้อง นี่อร่อยมาก อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ จ้า จ้า มากินข้าวกับแม่กุ้งเด้อจ้าเด้อ แลงนี่จ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ฝากช่องแม่กุ้งนำแน่เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่กุ้งนำแน่จ้า มาแซ่บๆ นำกันค่ะ กำลังหายจากหวัดพอดีแล้ว ชุ่มคอค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีจ้า ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ